สวัสดีครับ นี่คือรายการสัมภาษณ์พิเศษของสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยหรือ จี ซี เอ็น ที ผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ วันนี้ผมจะไปพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชน หรือว่า NRF คุณแดนปฐมวณิชกันครับ สวัสดีครับ คุณแดนครับ
สวัสดีครับ
คุณแดนครับทำไม NRF ถึงเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทาง จี ซี เอ็น ที ล่ะฮะ
ความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญมากที่จะ drive เรื่องของ consumption Global Compact เนี่ยมีการวางไว้แล้วในเรื่องของ ยู เอ็น เอส ดี จี Goal เราก็เลยสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก ด้วยการเอานโยบายความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกขั้นตอนของของการดำเนินงานนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำความยั่งยืนเนี่ยจริงๆเนี่ยผมมองว่าประกอบด้วย สาม อย่าง คือเรามองว่า Performance ของบริษัทเนี่ยยังไงต้องมา แต่ว่ามันต้องมีอีก สอง pillar นะครับคือ หนึ่ง pillar เนี่ยเป็นเรื่องของ people นะครับก็คือผลกระทบที่เรามีกับ stakeholder ของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นคนภายนอกหรือคนคนภายในองค์กร แต่เรื่องที่สามนี้ก็เป็นเรื่องของ planet นะฮะว่าผลกระทบที่บริษัทเรามีเนี่ยต่อโลกเนี่ยเป็นยังไง
ตัวภารกิจของทาง จี ซี เอ็น ที มี สี่ ด้านที่สำคัญ แล้วด้านไหนที่ทาง NRF หยิบขึ้นมา แล้วก็ให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด
สิ่งที่เราเน้นนะครับก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามานั่งดูว่าเอ๊ะระบบอาหารเองเนี่ยมีผลกับเรื่องของ climate change ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ carbon emission ทั้งหมด เราภาคเกษตรก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรามองว่าสิ่งที่เราสามารถ impact ได้เลยในการช่วยโลกร้อนนะครับ เราทำได้เลยนะครับ มันคือการที่ลดเรื่องของ carbon emission ที่อยู่ใน supply chain ของภาคอาหาร
แผนถัดไปมันคืออะไร
พูดถึงระดับโลกนะครับ เราต้องคำนึงถึงเรื่องของคาร์บอน อันนี้คือหนึ่งโครงการที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเป็น investment summit ถ้าลงมาที่ระดับประเทศเนี่ย ตอนนี้เราทำสองโครงการโดยเน้นเรื่องของ Thailand the Future of Food เพื่อ educate คนเรื่องของความสำคัญเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยช่วงเทศกาลเจ เราก็จะมี plant based festival ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็น festival ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ดีต่อโลกเนี่ยมันจะมา แล้วถ้าดีต่อโลกยังไงก็ตามเนี่ย plant based food เนี่ยผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญอะสำหรับอาหารของเราในวันข้างหน้า ผมคิดว่าในฐานะผู้นำขององค์กรไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือระดับฝ่ายก็ได้นะครับ เรามีความรับผิดชอบนะครับในฐานะภาคเอกชน เราจะต้องทำยังไงให้โลกนี้ยั่งยืนต่อนะครับ ผู้บริโภคต้องการบริษัทแล้วก็แบรนด์ที่มีอะไรมากกว่าแค่กำไร เขาต้องการบริษัทที่มี values ที่ align กับเขา มี values ที่ตรงกับทาง millennial นะครับ